ไหนยกมือกันขึ้นมาหน่อย น้องๆคนไหนเคยใช้เจ้าตัวขวดรูปลูกแพรกับงาน MT กันบ้าง ในรูปนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าอาจารย์ปิ๊กถือขวดรูปลูกแพรอยู่ เจ้าตัวขวดรูปลูกแพรเนี่ยค่ะ ในงาน MT มันใช้ในการหา Concentration ความเข้มข้นของเจ้าตัวผงแม่เหล็ก นอกจากนั้นมันก็ใช้ในการหา Contamination ค่ะ สิ่งปนเปื้อน ขวดรูปลูกแพรภาษาอังกฤษเรียกว่า Pear shaped Centrifuge Tube นะคะ และเจ้าตัวขวดรูปลูกแพรเนี่ยค่ะ มันใช้อย่างไร ก็ถ้าตามมาตรฐาน ASTM E เจ็ดศูนย์เก้า ก็ตามพารากราฟนี้นะคะ ตืดตืดตืดแล้วก็ตาม ASME Section ห้า ด้วยเช่นกันค่ะ ก็คือเราเนี่ยค่ะ ก็จะต้องอ่ะถ้ามันเป็นแท้งหรือว่าเป็นบาสนะคะ เราก็ต้องใช้ปั๊มเนี่ยค่ะ ให้มันปั่นกวนขึ้นมาก่อน ไอ้ผงแม่เหล็กอะค่ะ ที่มันตกตะกอนลงไปให้มันปั่นกวนนะคะขึ้นมาก่อน แล้วก็ใช้เจ้าตัวขวดรูปลูกแพรเนี่ยค่ะ ตักมันขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ ก็จะต้องตั้งเซตไว้นะคะ ตั้งเซตไว้เนี่ยค่ะ ให้ผงแม่เหล็กมันตกตะกอนตกตะกอนลงไป ก็อย่างอาทิเช่น ถ้าเป็นตัวของเหลวที่เป็นเจ้าตัวปิโตรเลียมนะคะ ที่มันมาผสมก็ต้องตั้งทิ้งไว้อย่างน้อย หกสิบ นาที หลังจากครบ หกสิบ นาทีตามเวลาแล้วเราก็ต้องดูอะค่ะ มันจะมีขีดขีดเส้นๆ มีตัวเลขนะคะ ตรงขวดรูปลูกแพร ก็ดูค่ะว่าค่าที่ได้ตัวเลขที่ได้เนี่ยมันเป็นไปตามที่โค้ดกำหนดหรือเปล่า ใครที่ใช้เจ้าตัว MT นะคะ ที่เป็นแบบ Aerosol Can เราก็จริงๆแล้วนะคะ เราก็มาสามารถเนี่ยค่ะ ผสมไอตัวผงแม่เหล็กอะค่ะทำเองก็ได้ ก็ต้องทำตามโค้ด requirement และก็ต้องดูด้วยลูกค้าเนี่ยค่ะ ยอมรับหรือเปล่า โอเคนะคะสำหรับวันนี้ง่ายๆ นิดเดียว